สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่พาร์คสีลม เห็นเป็นสวนสวยแบบนี้นะคะ อยู่ริมถนนสีลมเลยค่ะ ใกล้กับทางลงรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดง ด้านหน้าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมาก เป็นสีเขียวให้กับชาวสีลมเลยทีเดียว เดินอยู่ในถนนสีลมแล้วหาไม่ยากค่ะ พาร์คสีลมจะอยู่หัวมุมซอยคอนแวนต์เลยนะคะ ในตึกเนี่ยจะมีทั้งอาคารสำนักงานและร้านค้า เข้าไปปุ๊บก็จะเจอร้านกาแฟชื่อดังอาราบิก้า ร้านไอศกรีมสเวนเซ่นก็มีนะคะ ชั้นล่างมีร้านมากมายเลยค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปก็จะมีร้านค้าอีกหลายร้านเลย ใครอยากตัดแว่นมาที่พาร์คสีลมได้เลยค่ะ อยากกินซิตเลอร์ชมวิวรถไฟฟ้าที่นี่ตอบโจทย์ ระหว่างทางเดินก็จะมีที่นั่งให้พักผ่อนหย่อนใจ และที่นี่ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวทองสมิธด้วยนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากๆ จัดตกแต่งร้านดูดีเลยค่ะ เดินมาอีกหน่อยนึงก็เจอร้าน The Coffee Club โอ้โห มีร้านอร่อยอร่อยหลายร้านเลยนะคะ และที่นี่ก็ยังเป็นอาคารสำนักงาน ซึ่งมีลิฟต์เป็นสัดส่วนและระบบความปลอดภัยดีมากๆเลย ใครกำลังหาเช่าออฟฟิศสำนักงานหรือ Co-working Space แนะนำเลยค่ะที่นี่ทำเลดีมากๆ นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศบางส่วนของพาร์คสีลม อาคารสำนักงานและร้านค้าแห่งใหม่ ใจกลางสีลม ทำเลสุดยอดใกล้แนวรถไฟฟ้าของกินเพียบ สุขกับการกิน ฟินกับพาร์คสีลม สวัสดีค่ะ